อ่ะวันนี้ครับไอ้ไข่เข้าฉายแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นวันนะครับวันที่ 9 มกราคม 2566 ครับเป็นวันที่พวกเรา ภูมิใจนะครับที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาจาก ที่เรามีสัจจะศรัทธาบารมีร่วมกันทุกคนนะครับ เพื่อให้ ทุกคน มีความหวังนะครับ มีความสุข แล้วก็มีสิ่งที่ดีๆกลับไปในปีนี้นะครับเป็นปีใหม่นะครับแล้วก็คิดว่าที่เราต่อสู้กันมาเนี่ย3 ปีเวลา3 ปีวันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า จากแรงบันดาลใจจากความศรัทธานะครับแล้วก็สัจจะแล้วก็บารมี ทำอะไรก็ได้ในโลกนี้เราจะประสบความสำเร็จนะครับก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาดูคำว่าสัจจะศรัทธาบารมีทำอะไรได้บ้างนะครับ ขอบคุณครับ
หนังแนวนี้ปกติแล้ว
เรียกว่าเป็นแนวปรัชญาก็ได้นะครับเป็นแนวปรัชญาและมันเป็นเขาเรียกวัฒนธรรมของคนไทย รวมไปถึงความผสมผสานกับความร่วมสมัยของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ความตั้งใจของความสามารถของนักดาราด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเอานวัตกรรมมารวมกันนะครับเป็นบูรณาการตั้งแต่เรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเรื่องของความเชื่อเรื่องของปรัชญา ของเราเรื่องสัจจะศรัทธาบารมีเรื่องนวัตกรรมของเทคโนโลยีต่างๆนะครับเรื่องแสงสีเสียงแล้วโดยเฉพาะเรื่องนักแสดงเนี่ยวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าหนังจริงๆแล้ว จากสตอรี่หรือว่าเรื่องราวก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแต่มันทำให้เกิดความต่อเนื่องเกี่ยวโยงกับนะฮะสัจจะศรัทธาบารมีความบริหารซึ่งเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ
เราคาดหวังอะไรให้คนไทยได้จากเรื่องนี้ครับ
ที่คาดหวังทุกคนนะวันนี้นะก็คือหนึ่งก็คือตัวไอ้ไข่นั่นแหละครับว่าทุกคนมีความศรัทธาจากไอ้ไข่มาจากอะไรทุกคนได้อะไรจากไอ้ไข่มาบ้างอย่างที่บอกนะได้อะไรจากไอ้ไข่วันนี้ สิ่งที่ไอ้ไข่ให้เรามาเนี่ยเราจะตอบสนองด้วยอะไรบ้างก็คือให้ทุกคนเนี่ยมีความ สุขแล้วก็มีปรัชญากลับไปบ้านนะครับดูว่าคนไทยเป็นยังไงดูนวัตกรรมเป็นยังไงแล้วโดยเฉพาะเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรเรื่องความเป็นตัวตนที่ดีเช่นสัจจะศรัทธาบารมีนี่คือความคาดหวังของเรา
ในทีมนักแสดงบ้างค่ะกับปีที่แล้วเนาะหนังไทยอาจจะซบเซาไปหน่อยปีนี้อะค่ะคาดหวังอะไรกับมากระตุ้น วงการหนังไทยคนดูไทย
ก็นี่แหละครับก็คือจากที่บอกว่า โควิด -19 เนี่ยมันเกิดทั้งโลกนะครับคนไทยฝ่าฟันมาได้เนี่ย จากความเจ็บปวดหลายๆอย่างนะครับเรื่องชีวิตก็ดีทรัพย์สินก็ดีความสุขในครอบครัวก็ดีวันนี้เป็นตัวอย่างของพวกเรานะฮะนักดาราทุกคนเนี่ยสร้างหนัง3 ปีนะสร้าง3 ปีแต่ค่าตัวเท่าเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่าปันผลจากตั๋วก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ทุกคนเนี่ยให้สัจจะกันไว้ว่าต้องทำให้เสร็จ ทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรได้เลยนะมีแต่ว่าความภูมิใจนั่นเนี่ยคือแรงบันดาลใจกับวงการหนังไทยแรงบันดาลใจจากคนที่มาดูหนังเรื่องนี้แรงบันดาลใจจากคนที่มีความศรัทธา แต่ความศรัทธาเนี่ยจะเป็นความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงไปถึงการทำงานก็ดี การมีชีวิตในครอบครัวก็ดี การต่อสู้กับปัญหาในอุปสรรคในโลกนี้ก็ดี แต่สุดท้ายกลับมาที่เมืองไทยคือความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารอภินิหารคือความเชื่อความเชื่อมาจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าวันนี้ ทุกโรงทุกตั๋วทุกที่นั่งนะครับ 99 บาท ไม่มีอะไรที่ต้องการอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว ต้องให้ทุกคนเข้าไปดู เข้าไปเอาศรัทธาตรงนี้กลับมาใช้ในประโยชน์กับครอบครัวนะครับ แล้วก็กับทุกๆอย่างที่เรามีอยู่ ไอ้ไข่นี่แหละครับ จะเป็นตัวหนึ่งที่ตัวชี้วัดให้เราต่อสู้ไปข้างหน้าได้อีก
นักแสดงบ้างค่ะขอฟังมุมมองบ้างว่าเหมือนแบบว่าปีนี้เปิดศักราชเนาะอยากจะเห็นว่าหนังไทยเรื่องนี้กระตุ้น อุตสาหกรรมยังไง
พี่ปราบก็ได้ครับพี่ปราบ
เรียกคนดูยังไง
ตัวแทนน้องๆหน่อย
ก็ วันนี้วันที่ 9 นะครับที่ 9 มกราเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของปีนี้นะครับผมว่า เราบอบช้ำกันมามากแล้วครับกับเศรษฐกิจทั่วโลกที่บอบช้ำกัน ของเราเองก็ไม่น้อยไปจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ปีนี้เป็นการเริ่มต้นวันที่ 9 วันนี้เป็นการเริ่มต้นก้าวแรกของเราในปีพ.ศ.นี้แล้วก็อยากให้ทุกคนฟื้นจากความเศร้าโศกในความบอบช้ำอยากให้เป็นปีที่เริ่มต้นกัน แล้วก็ภาพยนตร์ไอ้ไข่อยากจะให้เป็นภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าปลอบขวัญนะครับปลอบขวัญที่เราเสียขวัญกันมาหลายปีนะครับ อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นความสุขของทุกคน แล้วก็ได้มีพลังในการต่อสู้ กับเศรษฐกิจ แล้วก็เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่เศรษฐกิจเราเริ่มจะดีขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาชมภาพยนตร์กันเยอะๆเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ได้
จ้ะ
ขอฝากละกันค่ะทิ้งท้าย
ฝากเลย
ฝากเลยเอา
ฝากติดตามหนังหน่อย
เอมี่
เอา
ค่ะก็ ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วกันค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราแน่นอนเราทำมา 3 ปี ถือว่านานมากนะคะ ก็คือตั้งแต่ต้นโควิดจนถึงตอนนี้มันเริ่มซาลงแล้ว ในทางเดียวกันรู้สึกว่า แน่นอนค่ะเศรษฐกิจอะไรมันก็ดีขึ้นใดๆมันก็ดีขึ้น ก็อยากให้ภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เหมือนปลุกกระตุ้นให้อาการรับชม engagement กลับมาที่ภาพยนตร์ไทยอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่า เราตั้งใจกับเรื่องนี้แล้วก็เราทุกคนรวมทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยค่ะ
อืม
เราเรื่องนี้เราใส่เต็มที่สุดๆค่ะ นอกจากนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากได้ผลตอบรับที่ดี อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันเหมือนมันเป็นเหมือนแรงสนับสนุนกันเหมือนกันเหมือนเป็นกำลังใจให้เราทุกคนอยากที่จะทำภาพยนตร์ไทยต่อไป ให้มันไปไกลถึงทั่วโลกนะคะ ใช่ค่ะ
ต้นครับคุยบ้างดิ เอาคุยบ้าง
แล้วก็ <laughs>
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ 19 มกราคมนี้นะครับ ผมอยากให้คนไทยนะครับ กลับมาดูหนังไทยนะครับบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หนังไทยก็ซบเซามาเร็วเลยนะครับ แต่เรื่องนี้ผมเชื่อว่า ถ้าทุกคนได้ดูนะครับ ผมว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ กับราคาตั๋วแค่ 99 บาทนะครับผม 19 มกราคมนี้ครับ
ก็มาดูอีกคนหนึ่งก็คือน้อง ก็เอาหน่อยที่
ค่ะ
ว่าได้อะไรมากลับว่าจากไอ้ไข่ได้แชมป์โลกมายังไง
พอแล้ว
ค่ะก็ก่อนอื่นขอฝากก่อนละกันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็อยากจะหวังว่าให้เรื่องนี้เป็น เรื่องที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ มันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูค่ะถึงว่าอาจจะมีคนที่ไม่รู้จักไอ้ไข่หรือว่ารู้จักอยู่แล้ว เราก็จะมารู้จักไอ้ไข่พร้อมๆกันจริงๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ15 19มกราคมทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เด็กๆก็ดูกันได้เด็กๆจะดูแล้วรู้สึกเหมือนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะครับคล้ายๆซูเปอร์ฮีโร่เพราะฉะนั้นมาดูเทคนิคมาดู CG มาดูอะไรกันแล้วก็จะเห็นเด็กๆไม่ใช่
อ่า
ไข่ไม่ใช่หนังผีนะครับ
ค่ะ
จะเป็นหนังแนวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ซึ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์ที่เราได้สร้างมาจาก ความเชื่อความศรัทธาแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเจอกับตัวเองแล้วเราก็มารวบรวมเพื่อ
เพื่อที่จะเรียบเรียงต่อ
จะ ให้คนดูได้ดูได้เห็นตามนั้นเพราะฉะนั้นอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์จะไม่ใช่เรื่องที่เหนือไปกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า เรื่องราวที่มันเป็นภาพยนตร์ไทยที่มันเป็นความเชื่อเป็นเรื่องราวที่กลิ่นไอไทยเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งนะครับในกลิ่นไอแบบนี้แต่เราก็จะผสมผสานในเรื่องของ CG เข้าไปก็จะออกมาในรูปแบบของคล้ายๆซูเปอร์ฮีโร่เล็กๆที่เข้าไปดูในโรงหนังครับ
ต้องบอกว่าถ้า search เป็นประเภทก็คือจะเป็นประเภทแฟนตาซี แต่ในทางเดียวกันก็ออกแนวแฟนตาซีไซไฟไม่ใช่ horror นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นดราม่าโรแมนติกพีเรียดครบทุกแนวจริงๆ แต่อะถ้าเอาเป็นว่าเน้นก็จะเน้น CG เน้นการบูเน้นแอคชั่นค่ะ
อ่า
ใช่
99 บาทว่าคุ้มนะ
ใช่
ได้ดูทุกอย่าง99 บาท
ต้องรอชมไปด้วยกันในโรงภาพยนตร์นะคะ นี่ก็อยากดูมากๆแล้วเหมือนกัน ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
ไงก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับว่าดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยฝากพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับว่าหลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันออกไปแล้วเนี่ยถ้ามันดีก็ช่วยบอกต่อนะครับถ้ามันไม่ดีตรงไหนก็ติชมกันนะครับเพราะว่าโอกาสข้างหน้าที่เราที่ผู้สร้างเองหรือว่าผู้กำกับเองที่จะพัฒนาในภาพยนตร์ไทยอยากให้เป็นกำลังใจครับดีหรือไม่ดีเราดูแล้วเราก็ติชมกันครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ